เราจะพูดถึงเกมที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับ เกมเมื่อสักครู่นี้เราอยู่ในลอนดอน เกมนี้ก็ยังอยู่ในลอนดอนนะครับ
ครับ
เพราะว่าคริสตัลพาเลซอยู่ทางใต้นะครับ จะดวลกับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งต้องบอกว่าในรอบปีนี้เนี่ย เกมที่เจอเนี่ยมันกลายเป็นเกมที่โฟกัสทั้งหมดก่อนนะครับ
ครับ
เกมแรกที่เจอกันเนี่ยก็คือวันที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยการ lift trophy ชูถ้วยแชมป์นะฮะเมื่อ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาเสมอ 1-1 แล้วจากนั้นก็คือเกมเปิดม่านฤดูกาลนะครับก็
อา ครับ ใช่ครับ อืม
เสมอ
ครับ
2-2 แล้วพาเลซชนะลูกโทษที่เวมบลีย์
จุดโทษ ครับ
ได้โล่คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ
อืม
และเกมนี้เจอกันโดยที่ทั้งสองทีมยังไม่แพ้ใครอีก ถือว่าทั้ง 3 นัดกลายเป็นโฟกัสทั้งหมด
แหม่และต่อจากนี้ไปก็ต้องเจอกันอีกในลีกครับ
ใช่
ดูดิ แม่มันช่างโชคชะตาฮะแต่อย่าลืมผลงานคริสตัลพาเลซเองแหม่การ์ดเนอร์เองเริ่มเซตทีมได้ลงตัวถึงแม้จะเสียผู้เล่นบางตำแหน่งลงไป
<laughs> ลุงลังดี ครับ คือการที่กลาสเนอร์เนี่ยได้เก็บเอามาร์เกอีไว้ได้ในวินาทีสุดท้ายอะโค้ชจุนมันมีผลขั้นไหนนะแบบโค้ชจุนในมองในฐานะมุมโค้ชเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ อย่างน้อยความผิดพลาดในเกมป้องกันมันก็ลดลงไป อย่างน้อยแกนที่เชื่อว่าโครงสร้างหลักจากรับไปสู่รุกมันก็ยังมีให้เห็น
ครับ
เกฮีเองมั่นใจนะ มันมีจุดหนึ่งที่ทำให้ดึงเขาเรียกว่าดึงโมเมนตัมเพื่อนร่วมทีมทำงานให้เขาได้
แล้วก็ <coughs> เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องกำลังใจหรอกมันชัดเจนแต่นี่โค้ชจุนพูดชัดเลยนะฮะว่าการจัดระเบียบอะในเกมรับมันมีผลจริงๆแล้วก็พาเลซตอนนี้เนี่ยเสียแค่2ประตูนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับ โอ้โฮ
โอเคแหละอาจจะยิงได้น้อย
อา
แต่การเสียแค่2เมล็ดนี่แหมมันก็เป็นตัวเลขที่ทำให้ทีมที่มาเยือนเนี่ย
อืม แหมเขา
หรือทีมที่เจอด้วยเนี่ย
เมื่อกี้การ์ดเนอร์ยกมือเลย
คิดเหมือนกัน
5 ผมอยู่อันดับ 5 นะ ตอนเนี้ย
5อยู่ที่ 5
เสมอ 3 ครั้งฮะ ชนะ 2
ครับ
มี 9 แต้มฮะ
นี่ก็ไม่แพ้ใครมา18เกมกำลังจะทำสถิติถ้าไม่โดนลิเวอร์พูล
ใช่ครับ
นะครับ ข้อหนึ่งก็คือเกมนี้นะครับวอลเตอร์เบนีเตสชาดิริยาสแล้วก็ชิคดูกุเร่เจ็บหมดไม่มีผลแต่คนที่มีผลตอนนี้ที่รอเช็คฟิตก็คืออิสไมลาซา
อืม ครับ
นะครับซึ่งเล่นในตำแหน่งตัวรุก เพราะว่าปีที่แล้วอิสไมลาซาเล่นกับทาง เอเบเรซี่เอเซ่ตอนนี้เสียเอเซ่ไป
ครับ อื้อฮือ
ข้อหนึ่งโค้ชจุนว่าการเสียเอเซ่เนี่ย มันทำให้เกมรุกเบาลงไหม
คือเอเซ่พอเราเห็นภาพรวมที่เขาทำอะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่เล่นเป็นเบอร์ 10 ที่ออกข้างขยับได้ และเป็นตัวอิสระในการเล่นมาตัวบังคับจังหวะฟุตบอลที่ทำให้เพื่อนพร้อมเข้าจุด
ครับ ครับ
และทำเองได้อีก สิ่งที่ผมเสียดายคือมาเตต้าที่อยากให้เห็นเขากลับมาใส่หน้ากากอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> มันดูคม
ไม่งั้นมันดูดุดันดูเป็นหุ่นยนต์ที่แบบสังหาร
อะไร <laughs>
แต่พอตอนนี้มาเตต้ากลับ
พอถอดไปแล้วใช่ไหม
มันดูเฉาๆยังไงไม่รู้อะนะแต่ที่มาต่อก็คือคามาดะเองอะเป็นตัวสอดแทรกเล่น
ดูเฉยๆนะครับ
box to box ได้
ครับ ก็คนหนึ่งที่มาแทนในตำแหน่งของเอเซ่ก็คือเยเรมี่ปีโน่เนี่ย
ครับ ครับ
เกมนี้ก็ทดสอบความฟิตเพราะนั้น
อืม
ข้างหน้าตัวรุกที่อยู่ด้านหลังของชองฟิลิปมาเตต้า โค้ชจุนดูมีปัญหานะ
ใช่ครับ
ดูจุดนี้อยู่เหมือนกันก็คือพาเลสเนี่ยโอเคแหละได้เหนียวได้ลูกตื้อ
อืม นะครับ
แน่นในแผนแต่ไม่คมนะ
อืม แม่ใช่ครับใช้โอกาสเปลืองมากคือเกมที่เล่นกับล่าสุดที่ชนะเวสต์แฮมมาเนี่ย มันเป็นลักษณะที่บอกว่าเขาใช้โอกาสเปลืองหมายว่ามีโอกาสจบสกอร์ถึง18ครั้งอ่ะ
ครับแต่ว่ามันปิดไม่ลง
โอ้โห ใช่ครับ
นะครับ ถ้าพูดถึงตำแหน่งอื่นในเกมรับเนี่ยนะครับก็อย่างที่โค้ชจุนบอกไว้เมื่อสักครู่เนี่ยพอริชาร์ดฮิลส์ม็อกซองราคัวแล้วก็ยังมีมาร์คเกอีอย่างน้อยจนถึงเดือนมกราคมอ่ะ
อืม
มันก็น่าจะ ช่วยได้เยอะในประเด็นนี้
ใช่ครับ เป็นแกน3คนฮะที่เป็นหลัง3ที่โอ้โหแข็งแกร่ง
แล้วโค้ชจุนว่า เกอีจะรอดไหมรอดเงื้อมือลิเวอร์พูลหรือใครไหมในช่วงหน้าหนาวที่จะถึงเนี่ย
ตลาดเปิด ครั้งที่2นี้เกิดขึ้นแน่ผมมองแล้วไม่อยู่แค่นี้ใช่ครับ
จบนะ ต้องย้าย
ต้อง ครับแหม
นะครับซึ่งเกือบจะย้ายแล้วแต่ว่าโค้ชได้ขู่ไว้ นะฮะว่าถ้าขายเนี่ย
<laughs> แหมโค้ชก็เหนื่อยอ่ะใช่ครับมีระส่ำเหมือนกันฮะการ์เนอร์บอกโครงสร้างหลักด้วยฮะ
ผมไปนะ ผมไปนะ <laughs> นะฮะตอนนี้ก็อยู่กันต่อก่อนนะครับสำหรับทางมาร์คเกอีแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งอย่างน้อยคนหนึ่งนะม็อกซองลาครัวสเนี่ยเคยเป็นผู้เล่นในบุนเดสลีกา
แม่จำภาพได้ไหมแข็งแรงดุดันแล้วก็ขึ้นบอลแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหอ่ะแล้วกำลังจะตันกับใครอ่ะ
โอ้ครับ ใช่
ไม่ว่าจะเป็น
โอ้โหเจออีซัก
โอ้โหไม่มีอยู่พื้นที่ให้ตันแน่
<laughs> นะครับเอาล่ะนี่คือเรื่องราวของคริสตัลพาเลซนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นทีมที่หลายคนจับตามองมากขึ้นหลังจากที่พวกเขาได้แชมป์
อืม
FA ครับและเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับทีนี้มาข้ามฝั่งมาดูที่ลิเวอร์พูลนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นจ่าฝูงและลงสนามในทุกรายการในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นพยัคฆ์ร้าย 007 นะครับเพราะว่าชนะทุกนัด
<laughs> ครับ
ท่ามกลางว่า ชนะก็โดนวิจารณ์
อืม
นะฮะซึ่งเป็นปกติของชีวิตของผู้ชนะไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือใคร
มันต้องมีคำถามตลอดเวลา
เพราะอะไรก็ไม่รู้
ชัยชนะที่ได้มาโอ้แต่แนวทางการเข้าเล่นน่ะเข้าทำแต่ละครั้งดูลูกเนี้ยที่ยกไปให้แล้วดูการแทงทะลุลายคนที่เด่นหรือความมั่นใจสุดๆเนี่ยกราเฟนแบก
โอ้โหแสบทุกเม็ด โอเค
คือยอมรับเลยว่าตอนนี้ไม่ใช่เบอร์6ไม่ใช่เบอร์8ไม่เป็นได้ทั้งทุกอย่างทั้งเบอร์10
มันผสม
ผสมเลยใน option เดียวอ่ะที่เป็นตำแหน่งหน้าที่เขาที่เป็นตัวสกรีนหน้าลาย
ครับ
cover back ก็ได้เมื่อไหร่แบ็คลอยหลุดตำแหน่งยิงเองได้สอดเข้าไปแจกบอลได้ เลิกเถอะพอ โอ้โห
<laughs> ข้อหนึ่งที่การแบตยิงได้ในเกมนั้นมันเหมือนประตูที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเคยยิงลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะคือทะลุไปแล้วกระดกจุ๊บข้ามไปเลย
ครับ ตามน้ำนะ
ใช่นะฮะ เกมนี้ข้อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะไม่มีผลกระทบจากเกมกลางสัปดาห์เลยเพราะว่าได้พักแต่คนนี้แหละอูโกเอกิติเก้
ครับ โอ้โฮ มีผล
มีผลทันทีใน
<chuckles>
option ในทางเลือกเกมรุกเนื่องจากว่าคู่ต่อสู้รู้แล้ว
ครับ อืม
ว่าเหลือตัวเดียวว่าคุณสตาร์ทอีซักแน่ๆ
อา ใช่ครับ เห็นแล้ว Analyze ออกมาแล้ว แผนนี้มาแน่
เขาพร้อมแค่ไหนนะอีซักโค้ชจุนมองตอนนี้ว่าเคาะมา3เกมแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ทำประตูได้แล้ว
คือเราเห็นว่าอีซักปลดล็อกกับเกมเซาท์แฮมป์ตันนะว่าในเกมลีกคัพอะภาพที่เห็นว่าเขาพยายาม
ครับ
แต่ลูกนั้นต้องชมว่าเพื่อนน่ะโอ้โหถวายพานมาให้เคียซ่าเองอยู่ในช่วงที่บอกเป็น
เคียซ่านะ
option หนึ่งถ้าอีซักตันเคียซ่าเป็นตัวหนึ่งที่เลือกได้
แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่เอาเคียซ่าเล่นแทนกักโป
ผมก็ยังมองว่าตรงเนี้ยสิ่งหนึ่งที่กักโปอ่ะยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่ามันหน้าเดียวอ่ะลากตัดในเพื่อจบลากตัดในเพื่อจบ การออกบอลเขาที่เคยแบบดูดีมันหายไป เพราะว่ามันไม่มีคนมาเบียดไงเมื่อก่อนมีดีอาร์สมาเบียดเขาเลยต้องกระตุ้น
แล้วอย่างเงี้ยโค้ชจุนเห็นเนี่ยเคียซ่ามาเบียดได้ไหม
ผมยังมองว่าเอาไอ้เจ้าหนู
ดีโอเอ็นกุมาเล่นก่อน
มาเบียดก่อนเพื่อให้กักโปกระตุ้นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
เพิ่งได้รับสัญญาไปเมื่อวาน
ใช่ครับ
นะครับสำหรับริโอเอ็นกุมานะครับในการที่ ได้อายุ 17 และหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเซ็นแค่ 3 ตามวัยนะฮะวัยนี้เซ็นได้แค่นี้นะครับเซ็นได้แค่ 3 ปี
อืม ใช่ครับ ใช่ครับมันเกินกว่านี้ใช่แล้วเข้าห้องแต่งตัวไม่ได้ด้วย
<laughs> ห้ามเกิน ใช่ เข้าแข่งตัวไม่ได้นะครับนี่คือกฎรายละเอียดต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นในโลกของฟุตบอลซึ่งจริงๆมันมีนานแล้วนะ
<chuckles> ครับ ใช่
<laughs> มันมีนานแล้ว
เราไม่ค่อยได้รู้
ใช่ข้อหนึ่งโค้ชจุนครับถ้า เป็นแบบนี้บอลหน้าเดียวแน่ๆแต่ลิเวอร์พูลผมยังไม่พูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บของเลโอนี่ซึ่งมันยังไกลไปหน่อย
ครับ อา
นะมันไกลไปหน่อยมิดฟิลด์
ครับ
โซโบสไลแมคลิสเตอร์กาเบนแบกเลือก2คนครับ
ให้ผมเลือกนะ1กราเฟนแบกแน่สบอสไลน์แน่ๆ2
แม็กลิสเตอร์พักก่อนเหรอ
ในเวลานี้ ผมก็ยังบอกว่า
หรือ เวียสควรจะกลับมาตัวจริงแล้วหรือยัง
เห็นไหม ผมกำลังตั้งคำถามว่าถ้าสตาร์ทเวียตให้เวียตไปอยู่ทางกักโป เพื่อให้ option ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นทันที
หรือเป็นแบบนี้เมื่ออีซัก ลงได้ตัวเดียว
ครับ
แล้วเชื่อว่าเล่น90นาทีไม่ได้
อืม
false nine เกิดขึ้นไหมเวียส
มีแน่เคียซ่าจะเป็น false nine ตัวที่2หรือไม่เอาเข้า
อ๋อ เวียสไหมแล้วก็กลางแน่น3ตัว
ผม ใช่มันเป็นโอ้โหดูมิติเนี่ยเราเป็นคู่แข่งเรายังจับทางยากเลยการ์ดเนอร์บอกเฮ้ยตกลงจะเอาแผนไหน แต่บทสุดท้ายที่มันเป็นภาพแน่ชัดเจนก็คือถ้าคุณหมุนผู้เล่นเมื่อไหร่อ่ะโอ้โหเกมรับของพาเลซเองอ่ะเกฮีก็เกฮีเหอะ จะเจอมิติที่มันรอบด้าน
เพราะเรามองมุมหนึ่งว่า กลางรับกลางคู่ของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่รับแท้ๆ
ครับ ใช่
แล้วเป็นการเสียประตูเนี่ยแล้วลิเวอร์พูลจะเสียประตูจากกองกลางมาเป็นหลัก
อืมถูกต้อง
นะครับ แต่ว่าพาเลซก็ไม่คม
แหมจะพึ่งใคร
<laughs>
แต่ลิเวอร์พูลผมเชื่ออย่างเนื้อว่าโอเคฟานไดค์จะไม่ชอบสไตล์มาเตต้า จริงๆ
จริงตึก
จะตันจะถึกจะดันจะ
ตึกตึกตึกกันอย่างเงี้ย
ขืนในกรอบเนี่ย ฟานไดจะไม่ชอบเลยทรงอย่างเงี้ย
ครับผม
นี่แหละ
นี่ดู head to head นะครับจริงๆก็
ไม่ห่างกันเท่ากันเลย
ลิเวอร์พูลเนี่ย ใช่นะครับลิเวอร์พูลก็มา พลาดเหลี่ยมหนึ่งก็คือไปยิงลูกโทษแพ้นั่นแหละ
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้ว หลายคนก็แอบกังวลพาเลสนะครับแต่ว่าถ้าเรามองรายละเอียดลงไปเนี่ย มันก็สมควรจะทุบได้แหละครับ
ใช่ครับ
ในเกมลักษณะแบบนี้ปีที่แล้วคนยิงประตูชัยนะครับให้กับทางลิเวอร์พูลบุกไปชนะพาเลสคือดิโอโกโชต้าผู้ล่วงลับนะครับซึ่งก่อนเกมเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยืนยันมาแล้วว่ามีการมอบเงินให้กับครอบครัวของโชต้าทั้งหมด
ครับ
ในสัญญาที่เหลือกว่า 450 ล้านบาท
ครับ
ให้ไปแล้วนะครับเอาล่ะโค้ชจุนจบเท่าไหร่ครับสกอร์
ไม่ สถิติ5เกมหลังมันเท่ากันเสมอ2ชนะ2ด้วยกันทั้งคู่เสมอ1ชนะ2ด้วยกันทั้งคู่และสิ่งที่มันตามมาตั้งคำถามต่อมาว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่แพ้ใครทั้งคู่เกมนี้มันเป็นเกมที่บอกว่าลิเวอร์พูลจะสะดุดไหมหรือพาเลซยังรักษาฟอร์มต่อเนื่องการ์ดเนอร์มีประสบการณ์แล้ว
ครับ ครับ
ผมมองว่าโอกาสถ้าพูดแบบไม่เกรงใจนะโอกาสเสมอเกิดขึ้นเกมนี้
โอเคครับ
ผมมองว่าเสมอได้ 1-1
1-1 โอเคนะครับโค้ชจุนมองว่า 1-1 นะครับส่วนผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะพาเลซ 0 ลิเวอร์พูล 3 ครับ